ทีน <kung> e ีก <Equ al gefallen> ็จบแล้วสินนะมีอะไรวฮ่าฮ่กันเลยโอเค้โอ้โเฮ้ยยังใช้อยู่เหรอโดนลูกมาโอโ อโอ๊ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันล่สวยเลยอ่ะอ้นนนยาห้เป็นไงหล่อเปล่าเนี่ยวางแบบเต็งเอีอีอีไปละเ้ยพวกสกิมบดี้คีเอ็กซ์จริงเฮ้ยเดวเขาเคยเป็นมันนี่นเดินแบบนอ้ 大家都在打你！耶！咦！要我怎么样？啊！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  มาเนแมสินะฮะอ๋อวันนี้อาลัขวัยอ้ยอันเดียอุ้ยเดียาใจให้หมดสิ้นไม่เหลือใครสักคนนะมะมากนแ้วสินะวนไปชวยเรนนี่นี่อ้ยยมะ 温柔浪漫啊！啊！啊 you know！啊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  จื้ออาติดแป๊บหนึ่งนะเหนื่อยก็เหนื่อยะลุกขึ้นมาสิจงเป็นหนึ่งเดียวกัน,นและไปด้วยกันต่อะเออโอเคเอ๊ะขอบคุณนะไม่เป็นไร ยังเลยละโอเคไม่เป็นไร